สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี และพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มครับ เช้าวันนี้ผมอยู่ที่ออฟฟิศนะครับ นี่ครับออฟฟิศผม พาพี่น้องมาชมออฟฟิศผมนะครับ <laughs> ออฟฟิศผมก็คือทุ่งนาครับ ทุ่งนาเลี้ยงควาย เช้ามาก็ต้องมาอยู่ออฟฟิศประจำครับ นี่คืองาน งานสบายนะครับ งานสบายของผม นะออฟฟิศผมเป็นไงบ้างครับพี่น้องน่าอิจฉาไหม หญ้าขึ้นเขียวชอุ่มหลังจากฝนตกเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ฝนตกหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยครับพี่น้องทั้งตกแรงแล้วก็ตกเบา หญ้าเนี่ยครับพี่น้องพอมันได้นับน้ำฝนนะฮะ ถ้ามาเทียบกับที่เราเอาน้ำมาลดนะครับน้ำมาลดเนี่ยผม ลองสูบน้ำจากสระบ่อปลามาใส่ในในในท้องนานะครับ หญ้าก็จะขึ้นช้ากว่า น้ำฝนนะครับ นี่น้ำฝนตกเมื่อวานเช้านี้หญ้า แทงยอดขึ้นมาเป็นนิ้วเลยนะครับ นี่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้สักสามวันนี้หญ้าจะสวยมากแต่เราปล่อยไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีที่จะเลี้ยง เราปล่อยแปลงอื่นครับนี่เช้าเนี่ย ด้วยความว่าอากาศมันเย็นนะครับแดดไม่มีเลย พอปล่อยมาปุ๊บไม่ไปไหนเลยปกติแปลงนี้เขาจะไม่สนใจนะฮะแปลงนี้พอปล่อยแล้วก็จะเดินผ่านไป ปรากฏว่าวันนี้เขาไม่ไปไหนครับยืนบนกินอยู่อย่างนี้ ตลอดเลยครับเนี่ย เนี่ยเดินแทะเล็มกินหญ้าอ่อน แต่เราไม่กลัวครับกินหญ้าอ่อนก็กินไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทั้งวันนะครับหลังจากสิบโมงครึ่งแล้วทั้งวันเราก็จะให้เขากินฟาง พอเขากินฟางก็หญ้าอ่อนก็จะไม่ทำให้ขี้เหลว นะครับก็จะทำให้เขาขี้ปกติ ส่วนแปลงทางโน้นมองไปไกลๆนู้นนะครับมองไปไกลๆนู้นแปลงยี่สิบไร่ของผมที่ผมอนุรักษ์ไว้ หญ้าขึ้นเขียวมากครับวันนี้เช้านี้เดี๋ยวผมจะ หว่านปุ๋ยยูเรียนะครับหว่านปุ๋ยยูเรียเนื่องจาก รอบที่แล้วเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับเดือนเดือนตุลาครับ เดือนตุลาเราหว่าน ปุ๋ยยูเรียไป แล้วก็ หญ้าก็เราได้ใช้กินไปแล้ว แล้วเราก็ปล่อยลงเป็นเดือนๆนะครับให้กินเป็นเดือนๆไม่แน่ใจว่าช่วงนั้นเดือน ธันวาหรือเปล่านะครับผม จำไม่ค่อยได้แต่ก็หญ้าก็ได้เหี้ยนเตียนไปเลยแต่ตอนนี้ฝนตกใส่สองสองครั้งละ เดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งเนื่องจากปุ๋ยเหลือจากรอบที่แล้วครึ่งกระสอบนะครับจะใส่รอบนี้ ครึ่งที่เหลือเพื่อปุ๋ยจะได้ไม่ทิ้งนะครับเพราะว่าเราจะขนปุ๋ย คอกลงใส่เราขนไม่ได้นะครับไม่มีแรงการทำ ก็รอบนี้มีปุ๋ยเหลือก็ใส่ไปก่อนครับเดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันรอบหน้าจะใส่ปุ๋ยคอกลงไปครับจะใส่ขี้ควายนี่แหละ นี่ครับก็ได้ประโยชน์อย่างนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำเหลือเกินครับ ฝนรอบนี้ ชุ่ม มากๆครับ นี่แปลงนี้กินวันนี้ พรุ่งนี้ก็ยังไม่หมดครับเรายังมีแปลงนี้อีกครับ แปลงยี่สิบไร่เนี่ยฮะ ก็ยังจะได้กินอีก เราก็จะ ให้กินไปเรื่อยๆอ๋อแปลงนี้รู้สึกว่ามีลดลงครับที่ผมหยุดเสียงไปมีลดลงมาเจ้าของนาเขาน่าจะไถครับน่าจะไถ อ่าสำหรับแปลงหกไร่นะครับแปลงหกไร่แปลงตรงกลางนั่นนะครับ เขาคงจะไถเพราะว่าฝนตกและดินอ่อนละ ไถตากไถเพื่อจะตากดินไว้ทำนา แต่เราตรงนี้แปลงนี้ห้าไร่นี้ก็ยังหกไร่แปลงนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ได้ไถ มันก็จะเหลือแปลงริมสามไร่กับแปลงริมนี้ห้าไร่ห้าไร่ ก็จะเหลือแปดไร่ เขาจะไถเฉพาะหกไร่ตรงกลางครับมันตรงนี้สามเจ้าของ ของพี่สาว ของพี่ชายสามไร่ของพี่สาว เอ่อหกไร่แล้วก็ของพี่สาวของลูกอายคนหนึ่งห้าไร่ อ่า นี่เลยครับบรรยากาศเช้าๆที่ออฟฟิศซันดาฟาร์ม ควายกินกันนิ่งกริบเลยครับไม่ยอมไปไหนเลย โอเคเลยครับพี่น้องเอาบรรยากาศเช้าๆมา อวดให้พี่น้องดูนะครับว่าการเป็นอยู่ที่ซันดาฟาร์ม เป็นยังไงบ้าง อ่าเช้าๆมานี่อากาศดีมากครับควายก็มีความสุข แปลงที่เขาจะไถนี่เขากำลังไถอยู่ครับ แปลงที่กำลังไถอยู่นี่หญ้าไม่ค่อยเยอะครับควายกินไปหมดแล้ว นะมันเป็นหญ้ายาว ควายกินไป ไปเตียนไปแล้วครับมันไม่เหมือนนาเพราะว่าพี่สาวแปลงตรงกลางเนี่ยเขาไม่ได้ทำนามาสองปีครับไม่ได้ทำนามาสองปีแล้ว ก็หญ้ามันก็จะยาวแล้วควายก็จะกินก่อนครับกินหมดไปก่อน นี่เลยแต่ถ้าแปลงที่ทำนาเนี่ยควายก็จะชอบมากเพราะหญ้ามันจะขึ้น อ่อนๆขึ้นนะฮะ โอเคครับผมพี่น้องครับเอามาฝากเท่านี้ครับ นี่เลยครับ ปุ๋ยเหลือจากปีที่แล้ว ครึ่งกระสอบครับปุ๋ยยูเรีย ไปเลยชาน ลุย อ่า บำรุงแปลงหญ้าหน่อยพี่น้อง แปลงหญ้าแปลงนี้ต้องอนุรักษ์ไว้ นะเพราะว่าผมของผมเองส่วนตัวหกไร่ หกไร่สามงานครับ ที่ตัวเองส่วนที่เช่าก็สิบ สิบไร่กว่า ให้สิบกว่าไร่ไม่ใช่สิบไร่กว่า นะตรงนี้ก็ เป็นที่ที่ให้กินยามฤดูฝน ฤดูที่เขาทำนานะครับพอเขาทำนาหมดเราก็ไม่มีที่จะปล่อย ก็จะเหลือที่แปลงนี้ครับที่เกือบเกือบยี่สิบไร่เนี่ย ให้ให้ได้กิน อ่าฉัน ฉันเริ่มหว่านแล้วพี่น้องเริ่มหว่านปุ๋ย หว่านบางๆครับไม่ได้หว่านหนาอะไรครับครึ่งกระสอบเนี่ยหว่านหมดทั้งแปลงเลยนะครับ จะหนาขนาดไหน หว่านเพื่อกระตุ้นให้เขาให้งามๆหน่อยฮะกระตุ้นความงามของหญ้าให้ อ่าให้ได้มี ปุ๋ยกินหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้พยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกซ้ำ ฝนจะตกซ้ำมาอีก เมื่อวานนี้ก็ตกหนึ่งชั่วโมงได้น้ำเลยนะครับตกได้น้ำเลย ก็วันนี้ตกซ้ำมาอีกปุ๋ยแล้วก็จะละลาย ทีนี้หญ้าก็จะได้กินปุ๋ยแล้วครับพี่น้องครับ ควายก็ กินกันนิ่งกริบเลยครับควายนิ่งนี่หลานชายกำลังตัดหญ้าอยู่ครับหลานชายกำลังเอาเอา เครื่องตัดหญ้าลงหญ้ามันหนามากนะครับหญ้ามันหนามากเนื่องจากเขาไม่ได้ทำนาสองปี เอ่อเขาก็จะตัดหญ้าทิ้งก่อนเพื่อจะไถครับเพื่อจะไถ เตรียมทำนา นาปีรอบต่อไป นี่คือแปลงหญ้าของซันดาฟาร์มครับรวมๆแล้วเกือบสองร้อยไร่นะครับหรือจะเกินก็ไม่แน่ใจนะครับอาจจะเกินก็ได้ แปลงที่ขอพี่ขอน้องครับเวลาเขาไม่ได้ทำนาเราก็ขอเขาปล่อยเลี้ยงควายก่อน นี่ครับมันก็ดีอย่างนี้ครับถ้ามีแปลงแปลงปล่อยนะถ้าเรามีแปลงปล่อยเราก็ได้ได้เปรียบ ตรงที่ว่าเราไม่ต้องซื้อให้กินเพราะควายนี่มันเป็นสัตว์ที่โตด้วยหญ้านะครับโตด้วยหญ้าเราก็เสริมฟางเสริมอะไรให้เขาเขากินอิ่มตลอดวันเนี่ยมันก็จะอ้วนพีอ้วนท้วนสมบูรณ์ เนี่ยพี่น้องสังเกตได้จากควายเสี่ยมนตรีอะครับมาอยู่นี่ประมาณเดือนครึ่ง อ่าเดือนครึ่งแล้วเริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นมาแล้วครับเขาเริ่มกินกินไม่หยุดแล้วนะครับ แรกๆมานี่ยังเดินตอนนี้เขาไม่เดินแล้วเขาพอเห็นทุ่งหญ้าเขาก้มกินอย่างเดียว เกิดร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ บางตัวก็ไม่ต้องเหนี่ยวนำครับบางตัวกลับสัตว์ธรรมชาตินะเราก็ผสมไป ตอนนี้ผสมไป จากควายแปดตัวนะครับผสมไปหกแล้วฮะผสมไปหกยังเหลืออีกสามตัวสองตัว สองตัวที่ยังไม่ได้ผสมเพราะผอมมากก็มีแม่เผือกตาบอดตัวหนึ่งกับ ควายดำตัวหนึ่งที่ว่าผมถ่ายทำให้พี่น้องดูว่าควายท้องปลาช่อนทั้งสองตัวนะครับ ควายท้องปลาช่อนควายท้องม้าสองตัวนั่นแหละยังไม่ได้ผสม นะครับก็รอให้สมบูรณ์กว่านี้อีกนิดนึงอาจจะเป็นสิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนนี้จะทำการผสม นี่ก็เอามาเอาแปลงหญ้ามาอวดพี่น้องครับอวดพี่น้องว่าของซันดาฟาร์มนี่ตอนนี้หญ้าเขียวมากเลยครับได้รับอานิสงส์จากฝนตกเมื่อวานกับวันก่อนนู้นนะครับ